อันนี้เป็น เมล็ดส้มจี๊ดที่เพาะเอาไว้ งอกมาเต็มเลย เนี่ย การ ไปเก็บเม็ดส้มจี๊ดมาแล้วก็มาเพาะ งอกมาเยอะแยะเลยจะเอาไปปลูกมองไหนดี ยังไม่รู้เลย การเพาะจากเมล็ดมันดีตรงที่ว่าเขาจะมีรากแก้วนะ ต้นก็จะแข็งแรง นี่ เอาปลูกไว้แทนส้มจี๊ดได้ ก็แทนมะนาวได้นะ เพราะว่า ส้มจี๊ดเขาสามารถใช้แทนมะนาวได้ เยอะมากเลย เนี่ยอย่าลืมนะ ไปหามาปลูกมาเพาะกัน วิตามินซีเยอะด้วยกินดีมีประโยชน์มากๆ หวานๆโรยๆไว้เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวก็งอกมาเอง ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ แค่นี้นะ